สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน พี่พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมนะครับมีอาชีพเป็นนักร้องนะครับมีวงดนตรีเป็นของตัวเองนะครับรับร้องเพลงไปทั่วประเทศนะครับ ออยู่ในอาชีพนี้มาก็ไม่ต่ำกว่า สิบสาม ปีนะครับแล้วก็จะมีทีมงานเกี่ยวกับเวทีเครื่องเสียงน้องๆยกเวที น้องๆทีมงานรั้วเวทีต่างๆนะครับที่รับมาแสดงงานอีเวนต์ต่างๆแต่ ที่มาในวันนี้นะครับที่มาไลฟ์สดในวันนี้ก็อยากจะมา พูดและกล่าว ถึงนะครับและให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบโดยเฉพาะรัฐบาลนะครับท่านประยุทธ์ นะครับตอนนี้พวกผมนะครับมีอาชีพอิสระเป็นศิลปินนักร้องนักดนตรี ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับซึ่งตัวผมเองตอนนี้ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับและน้องๆนักดนตรี หลายๆคนนะครับ พวกเรานะครับเหมือนกับโซ่เส้นเดียวที่มีหลายข้อนะครับ ซึ่งกระทบเป็นวงกว้างนะครับผมบอกได้เลยว่าทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า แปดแสน คนในอาชีพตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศิลปินอิสระมโนราหนังตะลุงนะครับพวกเราได้รับผลกระทบอย่างมาก จากการที่ คณะรัฐมนตรีออกคำสั่งให้หยุดทำการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะครับ บันเทิงต่างๆงานอีเวนต์ต่างๆห้ามไม่ให้มีการแสดง เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันนี้พวกผมและตัวผมเองไม่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือจากรัฐบาลเลยและกลุ่มศิลปินหลายๆแขนงนะครับก็เช่นกัน ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ ซึ่งจากผลประมวล เอ ไอ ต่างๆที่ให้กรอกข้อมูลไปนะครับเราก็ได้รับผลกระทบ อย่างมาก เอ ไอ บอกว่าเป็นเกษตรกรบ้างนะครับเป็นนักธุรกิจบ้างนะครับหลายๆอย่างครับแต่วันนี้ขอเจาะจงในกลุ่มของศิลปินนะครับวันนี้จะมาพูดถึงกลุ่มศิลปินนะครับ ผมชื่อว่าสอนร้อยเสียงนะครับชื่อจริงภูลศักดิ์จงรัก ผมมีภาระนะครับมากที่จะต้อง อารับผิดชอบนะครับผมมีรถตู้หนึ่งคันนะครับที่ซื้อมาเงินผ่อนนะครับเพื่อจะมาวิ่งรับงานคอนเสิร์ตทั่วไปนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบหก บาทนะครับนี่คือรถตู้ของผมนะครับจอดอยู่ ด้านหน้านะครับนี่ครับรถตู้ผม นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดู นี่นะครับรถตู้นะครับซื้อมาผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามร้อย ห้าสิบหก บาทนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการเดินทางนะครับรับร้องเพลงตามทั่วภาคใต้ทั่วประเทศนะครับ แต่วันนี้ ได้รับผลกระทบอย่างมากไม่มีเงินผ่อนงวดรถนะครับไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับค่าเช่าบ้านเดือนละ สองพัน นะครับไม่รวมค่ากินค่าอยู่ค่าอื่นอีกนะครับ ค่าน้ำมันรถนะนะครับค่าอินเทอร์เน็ตที่ใช้ติดต่อประสานงานภายในบ้านนะครับทุกอย่างตอนนี้ผมค้างค่าอินเทอร์เน็ตมาย่างเข้าเดือนที่สามแล้วนะครับ ยังไม่มีเงินที่จะไปจ่ายให้เขาเลยนะครับ ซึ่งผลกระทบนี้กระทบมาจาก คำสั่งของคณะรัฐมนตรีที่สั่งให้พวกผมหยุดทำการแสดงนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีเงินเลยนะครับ ในบ้านตอนนี้นะครับผมอยากจะบอกท่านว่าณตอนนี้ผมมีไข่ไก่อยู่สองลูกนะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับเหลือไข่ไก่อยู่แค่สองฟอง อ่า เท่านี้เองครับไข่ไก่สองฟองนะครับ นะครับแล้วก็ น้ำปลานะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ซึ่ง พวกผมนะครับได้รับผลกระทบมากนะครับออกสื่อไปแล้วเหมือนกันหลายช่องนะครับมีสื่อหลายช่องก็สัมภาษณ์ทำข่าวไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องช่องสามช่อง ช่องสามสิบเอ็ดเอ่ยนะครับช่องช่องเก้านะครับ เราก็พยายามที่จะทำทุกอย่างวิถีทางแต่ก็เงียบนะครับไม่ได้รับผลกระทบจากไม่ได้รับผลตอบรับจากรัฐบาล นะครับรัฐบาลชุดนี้ทำงานอย่าง ผมมองว่าผิดพลาดในการบริหารจัดการ เรื่องการเยียวยาของรัฐบาลนะครับของให้กับประชาชนตรงนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าพูดกันง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเป็นการชี้แนะนำรัฐบาลก็อยากจะบอกว่า เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาท่านสั่งให้พวกผมหยุดทำการแสดงมีคำสั่งออกมาเยอะแยะมากมายว่ามีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้โรงหนังหมอนวดร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านทำเล็บให้หยุดศิลปินการแสดงสถานบันเทิงให้หยุดหมดนะครับท่านออกคำสั่งเป็นตัวหนังสือเอกสารชัดเจนมากนะครับ แต่พอท่าน ออกมาตรการเยียวยา ท่านไปให้กลุ่มอื่นที่เขามีรายได้อยู่นะครับที่เขายังพอมีรายได้อยู่บ้างถึงไม่มาก แต่มันก็ยังมีรายได้อยู่แต่กลุ่มของผมซึ่งโดนกระทบตั้งแต่วันแรกเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ที่ผมไลฟ์สดก็วันที่ สิบหกนะครับสิบหกเมษายนนะครับอีกสองวันจะครบหนึ่งเดือน นะครับผมไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลเลยนะครับจริงๆท่านมีข้อมูลอยู่แล้ว วันแรกท่านบอกว่าให้กลุ่มนี้กลุ่มนี้หยุดนะครับ ท่านมีข้อมูลอยู่แล้ว แต่ ถ้าการเยียวยาที่ถูกต้องนะครับเมื่อท่านสั่งให้กลุ่มนี้หยุดกลุ่มนี้หยุด ท่านก็ควรจะเยียวยากลุ่มที่ท่านสั่งให้หยุดก่อน เพราะมันจะตรงนะครับตรงกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีงานทำที่ต้องตกงานเหมือนผมเนี่ย ผมต้องตกงานทะเบียนรถตอนนี้ก็ขาดมาแล้วผมตั้งใจว่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยได้งานมามีนาจะเอาไปต่อทะเบียนตอนนี้นะครับผมขับรถทะเบียนผมไม่มีผมขาดทะเบียนขาดนะครับผมไม่มีเงินที่จะไปต่อทะเบียนรถ นะครับเพราะว่าท่านสั่งหยุดงานผมตั้งแต่วันที่สิบแปดเป็นต้นมาแต่ไม่ได้รับเงินเยียวยาจากท่านสักบาทนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมประคับประคอง พยายามประคับตัวประคองตัวเองนะครับไม่ได้พูดถึงครอบครัวผมนะครับผมมีลูกนะครับผมมีลูกสาวปีนี้จะขึ้นปีหนึ่งนะครับค่าเทอมหมื่นกว่านะครับ ลูกสาวผมก็เป็นนักร้องนะครับร้องเพลงมีรายได้แต่ท่านบอกว่าเป็นนักศึกษาไม่ได้เงินนะครับเขาก็ทำงานเรื่องของเขาเองแต่ตอนนี้โดนหยุดงานไม่มีงานทำไม่มีเงินเสียค่าเทอม เดือนละหมื่นกว่า นะครับไม่มีเงินเสียค่าเทอม ใครช่วยครับ รัฐบาลไม่ได้ช่วยเรานะครับรัฐบาลไม่ช่วยผมรัฐบาลไม่ช่วยพักหนี้งวดรถให้ผมรัฐบาลไม่ช่วยค่าเช่าบ้านให้ผมรัฐบาลไม่ช่วยค่าอินเทอร์เน็ตให้ผม รัฐบาลไม่ช่วยค่าครองชีพของผมและพวกผมที่มีอาชีพเป็นศิลปินนักร้องนักดนตรีมโนรา หนังตะลุง เจ้าของเวทีเครื่องเสียงเด็กยกเวทีน้องๆพนักงานทีมงานล้อมรั้วต่างๆของเวทีคอนเสิร์ตต่างๆที่เราไปเล่นมาตกงานกันหมด นะครับ และไม่หนำซ้ำถ้าให้พูดยาวๆอีก รถแห่ รถแห่พวกนี้ที่แห่ป้ายโฆษณางานต่างๆก็ต้องตกงานไปด้วยนะครับ ก็ต้องตกงานไปด้วยแต่ก็ยังมี ดีนิดนึงรถแห่ตกงานตรงนี้อาจจะมีรถแห่จ้างตัวนู้นบ้างเล็กน้อยแต่งานมันก็ลดน้อยลงนะครับ นี่คือสิ่งที่พวกผมกลุ่มศิลปินออกมาเรียกร้อง ขอเถอะครับ ให้กลุ่มศิลปินอิสระที่รับงานอีเวนต์ ได้มีค่าชดเชยค่าเยียวยาบ้างเถอะครับ จำนวนไม่น้อยกว่า แปดแสน คนทั่วประเทศนะครับ ผมซึ่งอยู่จังหวัดตรังตอนนี้นะครับก็เดือดรับความเดือดร้อนอย่างมาก ไฟนงไฟแนนซ์ก็ไม่มีการตอบกลับส่งหนังสือของวดรถไปก็ไม่มีการตอบกลับว่าคุณจะพักให้ผมเท่าไหร่ มีดอกไหมหรือไม่มีดอกไหมดอกเบี้ยมันแพงมากนะครับค่างวดรถนะครับ ตอนนี้ผมบอกตรงๆนะครับค่าเช่าบ้านของผมตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับจะครบสองเดือนนะครับ กราบเรียนเชิญหน่อยแล้วครับท่านสส ฝ่ายรัฐบาลหรือท่านนายกประยุทธ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรองนายก นะครับฝากให้ดูแลกลุ่มศิลปินหน่อยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับให้ช่วยดูแล